ต่อย
ป้าต่อยขออนุญาตด็อกเตอร์ป้าต่อยอยู่ไหมครับป้าต่อยอยู่นะครับ
มาแล้วมาแล้วนี่
อ๋อ
พัชราป้าต่อย
เราก็นึกว่าใคร
บอสใหญ่
วัดใหญ่แหมไปเรียก
คุณสวรักษ์คุณท็อปเตรียมพร้อมนะครับ
ไปเรียกเขาป้าต่อย
ป้าต่อย
หมายเลขยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามนะครับป้าต่อย
ครับ
ครับ
คุณสวรักษ์เชิญครับคุณสวรักษ์
ใคร คุณสาวรักษ์อยู่ไหมครับ
ครับตามด้วยคุณท็อป
เวสาพลสาธนาบดีจอมเจ้า ราชา จตุมหาราชิกา อสุรา เวสสุวรรณ โน โอมสิทธิแก่นแก้วสิทธิ สุภมังคลา พญา เวสสุวรรณโน ขันธรรมพบัญชา องค์ฤทธิแก่กา จตุมหาราชิกา โส ภางามยิ่งย้วยพินเพียง ผู้ทอน เสวยนครกวงทิศสาวดอน บอนทะลงวิมานลำฟ้า พญาโค อสุราทั้งปวง หวงเขตอยู่ปกคอนอิสันราชธานีธนบดีผู้บานฝ่าสักดาเมธามา ทั่วทงหานในลาพญาโพธิสัตว์อิติปิโส ภควา ยัมมราชาโนทเวสุวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายา ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยาคพันตา พัดปุริโตเวสาพุทธาพุทธัง อารังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโม พุทธา ยา ขอมหาบารมีฟ้า สถิตยังมณฑลพิธีปรามพิธีของเขตขามแห่งนี้ จงมีแก่สาธุชนคนบุญทุกท่าน มหาบารมีนี้จงบังเกิดด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า โลกราบวิงวอนขอพรท้าวเวสสุวรรณ กราบลงตรงนั้นศาลหลักเมืองผู้เมืองผู้เมืองผู้ วง กรมหลวงพระเจ้าไทย งบมาที่ทางนนดวง ปวง ขน้อยด้อยวาสนาได้มา พึ่งบน น้อมคุณนาคานาคราชผู้องค์อาจนาโค โปสีสโทยาสีปฐมมาวังนาคิน คำชะโนดบาดาล ตระการตำนานของถิ่น กินข้าวยามแลงไอ้บัวแดงต้องแสงอัดสดง พงสาวดานตำนานบ้านขีน เชื่อเสียงเลอนาม ขอถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณองค์ พระราชวัชรธรรมโสพลองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทด้วยเสียงกล่าว เหรียญเจ้าสัวท้าวเวสเมืองอุดรให้ดังขจรเรื่องเลือเฟืองงามให้บารมีที่ตีเลือนามให้สมงามนามเวสวรรณให้สมงามนามเวสวรรณ ท่านเมตตาหลวงปู่ ศิลาน้อมนำศรัทธาบูรพาจารย์ตำนานพิธีผู้มีอภิญญาเชิญเทพเทวาลงมาสถิตเชิญเทพเทวาลงมาสถิต หลวงพ่อเอ็ดหลวงพ่อโส ริยันอาจารย์ต้องท่าสะแบงแรงผู้นี้นะ อินพรหมยักษา นาคาบาดาลน้อมสาธุการอารามพิธีน้อมสาธุการอารามพิธี ให้มีมนต์คลังเจ้าสเวสวรรณ มหาบารมีแห่งองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณโนแห่งจตุมมหาราชิกาเจ้า มหาบารมีแห่งศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานี มหาบารมี แห่งองค์พระราชวชิรธรรมโสภณองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโทวัดพระธาตุหมื่นหินในการบัดนี้ให้เสโสมณฑลสถานมณฑลพิธี ขอมหาบารมี จงบังเกิดแก่ข้าพุทธเจ้าจงบังเกิดแก่สาธุชนคนบุญทั้งหลายทั่วทุกสารทิศในกาลบัดนี้ก็ข้าเทินสาธุสาธุสาธุขอบารมีองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ปกปักรักษาอย่างทุกท่านทุกผู้ทุกนามบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาอย่างทุกท่านทุกผู้ทุกนามสาธุ
ศิลปินแก้วเทพาย ได้ประกอบรำ บวงสรวงตลอดทั้ง รำถวายการต้อนรับพระมหาเถรานุเถระ พระสงฆ์ผู้เป็นสังฆชินวุฒิพุทธชินรส เบื้องต้นมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสพล องค์หลวงปู่เจ้าคุณมหาศิราสิริจันโท ประธานสงฆ์ธรรมอุทยานจังหวัดกาฬสินธุ์ เจ้าอาวาสวัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ พระเดชพระคุณหลวงปู่เมื่อมาถึงยังศาลหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีนั้นขอความร่วมมือ นะครับขอความร่วมมือจากคณะศิษยานุศิษย์ผู้ที่เคารพนับถือ อย่างสุดจิตสุดใจ ได้ งดการสัมผัสหลวงปู่เนื่องจากหลวงปู่เป็นพระผู้เฒ่าวัยชรา การของธาตุขันธ์ขององค์หลวงปู่นั้นอาจจะไม่แข็งแรงเหมือนดังคนหนุ่ม เมื่อเราไปสัมผัสเท้าไปสัมผัสจีวรไปสัมผัสสังขารของหลวงปู่ อาจจะเกินเกิดสะดุด นะครับเพราะฉะนั้นแล้วขอความอนุเคราะห์ทุกท่านห้ามสัมผัสหลวงปู่ทุกกรณีเพื่อเป็นการรักษาธาตุขันธ์ ให้กับองค์หลวงปู่เพื่อเป็นการถวายความเคารพถวายการต้อนรับและขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ ถึงไพรพาสจังหวัดอุดรธานีแล้ว เราท่านทั้งหลายก็จะได้ กราบไหว้ องค์หลวงปู่ที่ศาลหลักเมือง และที่สำคัญองค์ท้าวกุเวรเวสสุวรรณนี่ที่ผมได้บอกไว้ ยักษ์ตนใดที่มาเบียดเบียนพุทธศาสนายักษ์ท่านแช่งไว้ให้หัวแตกเป็นเกล็ดเสี่ยง ที่มาทำลายพุทธศาสนาแล้วก็แช่งไว้ไม่ให้คบค้าสมาคม ไม่ให้มีคนนับถือภูตผีปีศาจตนใดมาทำลายพุทธศาสนาต้อง แช่งไว้ให้หัวแตกเป็นเกล็ดเสี่ยง และในวันนี้ท่านประธานมูลนิธิท่านดอกเตอร์อิทธิพล ได้กราบอาราธนาพระคุณเจ้า พระสงฆ์ผู้เป็นสังฆชินบุตรพุทธชินรสได้ประกอบพิธีได้อัญเชิญเราเทพเทวดามาร่วมพิธีก็แช่งไว้เหมือนกัน โดยเฉพาะท่านประธานในพิธีนามเดิมว่าสมบัติ ตอนนี้ท่านเปลี่ยนชื่อเป็นณัฐพล สมบัตินี้ ท่านมอบให้กับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธี และที่สำคัญ